สีเสื้อมงคลในปีมังกรทอง สีไหนใส่แล้วรุ่ง ดวงพุ่งพาปัง สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้นำข้อมูลสายมูเตลูดีๆนะคะ จากเว็บ Shopee Box นะคะ มาให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ เขาได้บอกไว้นะคะ ว่าการเลือกสีเสื้อมงคลตามวันเนี่ยให้ถูกโฉลกเสริมดวง ก็มีมานานแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากคนไทยโบราณนะคะ ก็เติบโตมากับความเชื่อ เรื่องโหราศาสตร์ฤกษ์งามยามดี แต่ถ้าพูดถึงการเชื่อมโยงตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะคะ สรุปง่ายๆค่ะ ว่าสีนั้นมีความสัมพันธ์กับดวงดาวแต่ละดวง เนื่องจากดาวแต่ละดวงนะคะ ก็จะมีสีประจำดาวค่ะ ที่แตกต่างกันออกไป การที่เราเลือกเสื้อสีมงคลนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงของเราให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่เพียงแต่ทางโหราศาสตร์ แต่ยังเกี่ยวข้องในแง่ของจิตวิทยาอีกด้วยนะคะ การเลือกใส่เสื้อสีมงคล จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตทำให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เหมือนเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตประจำวันค่ะ ให้ดำเนินไปอย่างไม่มีสะดุดนั่นเอง เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าสีมงคลเนี่ยช่วยเสริมด้านไหนกันบ้างค่ะ ด้านการเงินนะคะ ก็ช่วยทำให้งานราบรื่นดี ติดต่อเจรจาสำเร็จ ลุล่วงด้วยดี อุปสรรคใดๆก็ผ่านไปได้ด้วยดีเช่นกันค่ะ ค้าขายงานรุ่งพุ่งแรง ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลใจค่ะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ก็จะช่วยให้มีโชคลาภรับทรัพย์เข้ากระเป๋าปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายเงินทองก็ไหลมาเทมาค่ะ ส่วนด้านความรักเป็นการเสริมเพิ่มเสน่ห์ให้น่าสนใจ น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น เสริมความรักให้สุดปัง ความรักสมหวังมีคนรักมีคนหลง ไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูค่ะ แต่สีเสื้อที่เป็นกาลกินีเนี่ยก็มีด้วยนะคะ ใส่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดเรื่องราวที่ไม่ดี ทำอะไรก็อาจจะติดขัด สายมูเตลูอย่างเราก็ไม่ควรพลาดนะคะ รู้ไว้ก็จะเป็นการดีค่ะ สีมงคลประจำวันจันทร์ ถ้าพูดถึงวันจันทร์นะคะ หลายคนก็คงจะคิดถึงแต่สีเหลืองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตามศาสตร์สีเสื้อมงคลในปีนี้ ขอแนะนำให้ทุกคนหาตัวเลือกเสริมเรื่องการเงินและการงาน โดยเน้นไปในทางโทนสีของธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นสีเขียว สีส้ม สีน้ำตาลค่ะ แต่ใครนะคะที่อยากจะเสริมเรื่องเสน่ห์เนี่ยก็ให้ไปในทางโทนขาวบริสุทธิ์เลยค่ะ ส่วนสีแดงนะคะ ไม่ว่าจะแดงไหนก็แล้วแต่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ สรุปสีเสื้อมงคลประจำวันจันทร์กันค่ะ สีเสริมการเงินนะคะก็คือสีส้ม สีน้ำตาล สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้ายิ่งเป็นสีเขียวแก่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ สีเมตตามหาเสน่ห์ก็จะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ค่ะ สีเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีขาวค่ะ สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า ฟ้ายีนได้ก็จะดีนะคะ ส่วนสีที่เป็นกาลากินีค่ะ ก็จะเป็นสีแดงเลือดนกนั่นเองค่ะ สีมงคลประจำวันอังคาร สีเสื้อมงคลตามวันอังคารนะคะ ในเรื่องของดวงทางการเงินเนี่ยควรไปทางสีบรอนซ์เงินแล้วก็บรอนซ์ทองค่ะ จะทำให้มีดวงของโชคลาภค่ะ ส่วนสีม่วงและสีดำจะช่วยเสริมในเรื่องของการงานให้สำเร็จได้ตามที่ตั้งใจค่ะ สีเมตตามหาเสน่ห์ใครเห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็จะต้องเป็นโทนสีชมพูแดงค่ะ ความรักปังๆก็จะต้องสีน้ำเงิน สีม่วงนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจกันได้มากขึ้นค่ะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือสีเหลืองสว่างนั่นเองค่ะ สรุปสีเสื้อมงคลประจำวันอังคารนะคะ สีเสริมการเงินเนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็บรอนซ์ทองค่ะ สีเสริมดวงการงานนะคะ ก็คือสีม่วงแล้วก็สีดำ สีเมตตามหาเสน่ห์ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สีเสริมความรักนะคะ ก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วง สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นสีแดง เน้นแดงเลือดหมูจะเป็นดีค่ะ สีกาลากินีก็จะเป็นสีเหลืองสว่างนั่นเองค่ะ สีมงคลประจำวันพุธ เรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโทนฟ้าเนี่ยจะเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสีฟ้าอ่อนนั่นเองค่ะ หรือว่าเงินกรมท่าก็ดีนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินตลอดค่ะ ส่วนในเรื่องของดวงการทำงานนะคะ ก็จะเป็นสีส้มสีน้ำตาลจะเสริมให้งานราบรื่น ไม่มีอุปสรรคค่ะ สีเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็จะเป็นโทนสีเขียวได้ทุกโทนเลยนะคะ สีเสริมความรักเสริมเสน่ห์เนี่ยก็จะต้องเป็นโทนขาวบริสุทธิ์ค่ะสีที่ควรหลีกเลี่ยงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นนั่นเองค่ะ สรุปสีเสื้อมงคลประจำวันพุธ สีเสริมการเงินนะคะ ก็คือฟ้าอ่อนแล้วก็น้ำเงินกรมท่าค่ะ สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีส้มน้ำตาลนะคะ และก็สีเมตตามหาเสน่ห์ก็จะเป็นสีเขียว เขียวได้ทุกโทนเลยนะคะ สีเสริมดวงความรักก็จะเป็นสีขาวแล้วก็บรอนเงินค่ะ สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็คือสีขาวบริสุทธิ์ค่ะส่วนสีกาลากินีนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีบานเย็นค่ะ สีมงคลประจำวันพฤหัสบดี สีเสื้อมงคลในวันนี้นะคะ ให้ไปทางโทนสีเหลืองสว่างแล้วก็สีขาวค่ะ จะช่วยเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ลาภลอยที่พร้อมจะเข้ามาเรื่อยๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากโดดเด่นเรื่องของการทำงาน ก็ให้ใส่สีฟ้าอ่อนค่ะ จะทำให้อุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆไปทันที ถ้าเป็นโทนสีอบอุ่นอย่างสีเหลืองนะคะ จะช่วยเสริมด้านคู่ครอง สีเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็จะเป็นสีส้มสีน้ำตาลค่ะ ถ้าอยากให้ผู้ใหญ่นะคะ รักเอ็นดูเนี่ยก็ให้เลือกไปโทนสีเขียว แต่ว่าให้ละเว้นโทนเข้มนะคะ อย่างเช่น สีม่วงแล้วก็สีดำนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีที่ฉุดดวงค่ะ สรุปสีเสื้อประจำวันพฤหัสบดีนะคะ สีเสริมการเงินก็จะเป็นสีเหลืองสว่างหรือว่าสีขาวด้วยนะคะ สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ สีเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลสีเสริมดวงความรักนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีที่ผู้ใหญ่เห็นเอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวก็คือเขียวได้ทุกโทนเลยค่ะ ส่วนสีกาลากินีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีดำค่ะ สีมงคลประจำวันศุกร์ถ้าใส่สีเขียวก็มักจะเรียกทรัพย์ได้ดี หยิบจับอะไรก็เหมือนจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามา แทบไม่ได้ตั้งตัวทุกทีค่ะ จะเสริมดวงการงานงานก็ราบรื่นนะคะ ติดต่อประสานงานต่างๆก็ผ่านฉลุยค่ะ ให้เลือกโทนเหลืองสว่างแล้วก็สีขาว สีเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็คือสีฟ้าสดใสแล้วก็สีน้ำเงินเข้มค่ะ ส่วนสีฟ้าและสีชมพูนะคะ เป็นสีที่แสดงถึงความอ่อนโยน คนรักก็ยิ่ง take care เอาใจ สำหรับคนโสดนะคะ สีที่ช่วยให้โดดเด่นมีออร่าของความสดใส ก็จะเป็นสีขาวค่ะ เลี่ยงโทนหม่นๆนะคะ อย่างสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีน้ำตาลไหม้ค่ะสรุปสีเสื้อมงคลประจำวันศุกร์นะคะ สีเสริมการเงินนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว เขียวพาสเทลก็จะดีค่ะ สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีเหลืองสว่างนะคะ แล้วก็สีขาว สีเมตตามหาเสน่ห์ค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้าสดใส สีน้ำเงินเข้มค่ะ สีเสริมความรักก็จะเป็นสีฟ้า สีชมพู สีขาวค่ะ สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นสีส้มสว่าง แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนค่ะ สีกาลากินีนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำตาลไหม้ค่ะ สีมงคลประจำวันเสาร์ คนที่กำลังมองหาเสื้อมงคลของวันเสาร์อยู่นะคะ ช่วยเสริมดวงเรื่องการงานนะคะ ทำให้งานประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นค่ะ ก็คือสีบรอนซ์เงินแล้วก็น้ำตาลค่ะ หากต้องการเรื่องโชคลาภนะคะ ให้เลือกสีแดง แดงได้ทุกโทนเลยค่ะ สีที่เสริมเรื่องความรักเพิ่มเสน่ห์แล้วก็เมตตานะคะ เสริมให้คนรักเนี่ยมีความเข้าใจ ช่วยให้เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ให้เลือกเป็นโทนสีม่วง สีดำ สีเขียว สีชมพูค่ะ ส่วนสีต้องห้ามนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวซึ่งเน้นนะคะ ก็คือสีเขียวเข้มนั่นเองค่ะสรุปสีเสื้อมงคลประจำวันเสาร์นะคะ สีเสริมการเงินก็จะเป็นสีแดงซึ่งก็เป็นแดงได้ทุกโทนค่ะ สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็น้ำตาลนะคะ สีเมตตามหาเสน่ห์ก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีดำค่ะ สีเสริมความรักนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียวอ่อนๆได้นะคะ สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ส่วนสีกาลากินีในวันนี้นะคะ ก็คือสีเขียวเข้มนั่นเองค่ะสีมงคลประจำวันอาทิตย์ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ก็ควรเลือกสีเสื้อมงคลที่เป็นสีดำค่ะ เพื่อเสริมเรื่องการเสี่ยงโชค ส่วนดวงการงานนะคะ ให้ไปทางสีชมพูอ่อนค่ะ ก็จะช่วยทำให้กล้าตัดสินใจในงานที่ได้รับมอบหมาย ก็จะทำให้ระบบงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เสริมรักเสริมเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ล้นเหลือนี่ต้องยกให้สีแดงยืนหนึ่งค่ะ ถ้าอยากได้การ support จากผู้ใหญ่นะคะ ก็จะต้องเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็บรอนซ์ทองค่ะส่วนวันอาทิตย์นะคะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนั่นเองค่ะ สรุปสีเสื้อมงคลประจำวันอาทิตย์นะคะ สีเสริมดวงการเงินก็จะเป็นสีดำค่ะ สีเสริมดวงการงานก็จะเป็นสีชมพูอ่อน สีเมตตามหาเสน่ห์ก็คือสีแดงนะคะ ก็แดงได้ทุกโทนเลยค่ะ สีเสริมความรักนะคะ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำตาล สีที่ผู้ใหญ่เห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็บรอนซ์ทองค่ะ ส่วนสีที่เป็นกาลากินีนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สายมูเตลูทุกคนก็สามารถนำไปใส่ตามๆกันได้นะคะ ไม่เพียงแต่เสริมดวงให้ปังเท่านั้นค่ะ อย่างน้อยๆนะคะในวันที่เราไม่รู้จะใส่สีเสื้ออะไร ก็ลองมาเช็คดูแล้วก็นำไปใส่ตามๆกันแบบนั้น ก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ดีไม่ดีนะคะ ก็อาจจะช่วยให้เราได้เฮง ได้โชค ได้ลาภ ได้จับเงินล้านกันแบบไม่รู้ตัวด้วยละค่ะ